สวัสดีครับ พบกับดร. กรีน แชนแนลเป็นประจำครับ วันนี้ผมอยู่กับตัว BLS นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัวที่ทำสาวแบตนะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่ Life Saver นะครับ หรือว่าตัวที่คอยช่วยนะครับรักษาอายุแบตเตอรี่เนี่ยให้มีอายุยืนยาวนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับหลาย ๆ ท่านก็ได้นำไปใช้นะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้นะครับหลาย ๆ ขั้นตอนในการที่จะตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานเองเลยแล้วเนี่ยนะครับตัวแบตเตอรี่ Life Saver ตัวนี้นะครับก็จะต่อเข้ากับขั้วบวกนะครับ แล้วก็ขั้วลบของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีสีนะครับ แล้วก็ขั้วต่อที่ชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็น ring นะครับ เป็นวงแหวนหรือว่าเป็นแบบปากจระเข้นะครับ หรือว่าเป็น Type B ซึ่งแบตเตอรี่ Life Saver 1 ตัวตัวนี้นะครับ สามารถที่จะต่อกับตัวแบตเตอรี่เนี่ยได้ถึง 1,000 แอมป์นะครับ หรือว่า 1,000 แอมป์อาวนั่นเองนะครับ ก็คือ ความสามารถนะครับในการที่จะสลายนะครับตัว lead sulfate เนี่ยหรือว่า ตะกอนตะกั่วเนี่ยนะครับ อยู่ที่แบตเตอรี่เนี่ยรวมกันก็คือเป็น 1,000 แอมป์นะครับ 1,000 แอมป์หรือว่า 1,000 แอมป์อาวซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราต่อกับแบตเตอรี่นะครับถ้าเกิดอยู่ที่ 100 แอมป์นะครับยกตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่ 100 แอมป์เราก็สามารถที่จะต่อนะครับเข้ากับแบตเตอรี่ได้ถึง 10 ลูกนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับตัว BLS เนี่ยนะครับก็ ไม่ได้ใช้นะครับที่จะต่อแค่ลูกเดียว เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะต่อได้ถึง 10 ลูกนะครับถ้าเกิดเป็นแบต 100 แอมป์นะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นเลขง่ายๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณต่อกับแบตเตอรี่ประมาณ 50 แอมป์นะครับสมมุตินะครับ 50 แอมป์เนี่ยคุณก็จะต่อได้ทั้งหมด 20 ลูกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หมายความว่าคุณซื้อแบตเตอรี่ Life Saver ไปเครื่องหนึ่งเนี่ยนะครับหรือว่าอุปกรณ์ตัวหนึ่งเนี่ยนะครับสามารถที่จะ เพิ่มนะครับการที่เอาแบตเตอรี่เนี่ยสมมุติคุณมีระบบนะครับที่เป็นโซลาร์เซลล์หรือว่ากังหันลมเนี่ยสามารถที่จะต่อได้เป็น string นะครับต่อเป็น string เลย ได้ นะครับแล้วก็ต่อได้นะครับสมมุติเป็นถ้าเกิดเป็นระบบที่เป็น 12 หรือ 24 เนี่ยยกตัวอย่างถ้าเป็นระบบ 12 เนี่ยก็สามารถที่จะทำสาวแบตนะครับพร้อมกันได้ถึง 10 ลูกนะครับ1ตัวเนี่ยนะครับได้ถึง 10 ลูก ซึ่ง ในปฏิกิริยาเคมีนะครับคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันในตอนถัดไปนะครับ แต่ว่าตัว ปฏิกิริยาเคมีนะครับถ้าพูดถึงปฏิกิริยาเคมีแล้วเนี่ยในทางที่ ชาร์จนะครับแล้วก็ discharge เนี่ยนะครับจะทำให้เกิดอะไรครับปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือจะมีตัว lead sulfate นะครับหรือว่าตัวตะกอนซัลเฟตนะครับเกิดขึ้นแล้วก็น้ำซึ่งอันเนี้ยนะครับเป็นธรรมชาติเลยของตัวแบตเตอรี่ที่เป็น ตะกั่วนะครับกรดตะกั่วเนี่ยนะครับก็คือเป็น lead acid ซึ่ง ตัวเนี้ยนะครับในฝั่งที่เป็นตัว lead นะครับแล้วก็ lead oxide เนี่ยแล้วก็มีสารละลายที่เป็น lead acid ใช่ไหมครับเวลาเราชาร์จหรือ discharge นะครับหรือว่าชาร์จแบตหรือว่าใช้แบตเนี่ยก็จะทำให้เกิดตัวตะกอนนะครับตะกอนซัลเฟตซึ่งอันเนี้ยจะเกิดตะกอนซัลเฟตแล้วก็น้ำคราวนี้เนี่ยปฏิกิริยาถ้าเกิดได้สมบูรณ์แบบนะครับปฏิกิริยาเกิดได้สมบูรณ์แบบเลยในทางทฤษฎีเนี่ยก็คือว่า ตัวตะกั่วนะครับตะกอนตะกั่วเนี่ยจะต้องกลับเข้าไปนะครับกลับเข้าไปย้อนกลับเข้าไปนะครับกลายไปเป็นตัว lead นะครับเป็น lead oxide แล้วก็เป็นสารละลายตัว sulfuric acid นะครับหรือว่า กรดกำมะถันนั่นเองนะครับกลับเข้าไปแต่ว่าปฏิกิริยาเนี่ยนะครับอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้น 100% นะครับเพราะว่าอย่างที่พวกเรารู้นะครับก็จะมีประสิทธิภาพซึ่งก็จะอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับการชาร์จนะครับคุณสมบัติที่เป็นของแบตเตอรี่ต่างๆแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ BLS เนี่ยนะครับไปช่วยตรงไหนนะครับ BLS เนี่ยไปช่วยตรงที่ตอนที่มีการชาร์จนะครับตอนที่มีการชาร์จเนี่ยนะครับ ตัว BLS เนี่ยก็จะส่งนะครับเป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่นเข้าไปนะครับช่วยให้ปฏิกิริยาเนี่ยเกิดขึ้นสมบูรณ์แบบ หมายความว่าตัว lead นะครับตัว lead ซัลเฟตเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะแตกตัวออกนะครับจากแผ่นธาตุเพราะฉะนั้นแผ่นธาตุที่เคยถูกตัว lead ซัลเฟตนะครับหรือว่าที่เกิดตะกอนซัลเฟตเนี่ยก็จะแตกออก นะครับพอปฏิกิริยาเกิดขึ้นสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับก็จะทำให้กลับไปเป็นตัว sulfuric acid นะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีบนขั้วนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับก็คือเป็น lead นะครับแล้วก็ lead oxide นะครับซึ่ง ตัวที่เป็นแอโนดเนี่ยนะครับจะทำหน้าที่เป็นขั้วอะไรครับแอโนดก็จะเป็นขั้วลบนะครับแล้วก็แคโทดเนี่ยก็จะเป็นขั้วบวกนั่นเองนะครับในแบตเตอรี่อันนี้พวกเราทราบกันแล้วนะครับ โอเคนะครับทำไมถึงเกิด การคิดค้นนี้ขึ้นนะครับก็คือว่าในอเมริกาเองเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับมีเรื่องของการ ศึกษานะครับการทำสาวแบตนะครับหรือ rejuvenation นะครับตัวแบตเตอรี่คราวนี้เนี่ย การทดลองเนี้ยนะครับเกิดตั้งแต่สมัย เทสลานะครับก็คือคุณเทสลาเนี่ย การทดลองแรกของเขาเนี่ยนะครับเขาใช้ตัว คริสตัลนะครับผลึกคริสตัลที่เป็นตัว lead ซัลเฟตเนี่ยนะครับมาใช้ในการสร้างวิทยุนะครับมีการ เหนี่ยวนำนะครับแล้วก็เกิดการสั่นสะเทือนนะครับทำให้เกิดเสียงอะไรนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย พบว่านะครับตะกอนนะครับตัว lead sulfate เนี่ยไวต่อความถี่นะครับไวต่อความถี่ถ้าเกิด ใน ใครนึกออกนะครับในห้องทดลองเนี่ยนะครับเขาก็จะศึกษาว่าความถี่ไหนนะครับที่มีผลนะครับในการสลายตัว lead sulfate นะครับซึ่งก็จะรู้ว่า ตัว lead sulfate เนี่ยนะครับ พอเขาเจอตัว frequency นะครับหรือว่าความถี่ที่มาสามารถที่จะ ทำปฏิกิริยานะครับหรือตัว lead sulfate ที่ไวต่อความถี่นั้นๆแล้วเนี่ย ตัว lead sulfate ก็จะสลายออก นะครับ lead sulfate สลายออกเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมนะครับตัว BLS นะครับ สามารถที่จะทำสาวแบตได้โดยที่ต่อทิ้งไว้ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะครับต่อทิ้งไว้แล้วเขาก็จะปล่อยนะครับเป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่นเข้าไปนะครับหรือว่าเป็นคลื่น square wave นะครับถ้าเกิดใครจำได้ พอปล่อยคลื่น square wave เข้าไปปุ๊บนะครับ ก็จะทำให้ปฏิกิริยานะครับที่เกิดขึ้นนะครับตอนขากลับนะครับหรือว่าตอนเราชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยทำให้ตัว lead sulfate เนี่ย แตกตัวนะครับแล้วก็กลับไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับทำให้ตัว แผ่นธาตุนะครับหรือว่าที่เราเห็นนะครับเป็นตัว lead นะครับแล้วก็ lead oxide เนี่ย ยังดูใหม่อยู่นะครับไม่มีตัวตะกอนซัลเฟตมาเกาะนะครับอันนี้เป็นที่มานั่นเองนะครับก็ถ้าเกิดสนใจนะครับสามารถที่จะ เขียนนะครับ คำถามเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าเกิดอยากที่จะดูในเรื่องของปฏิกิริยาเคมีนะครับหรือว่าให้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า ตัวอิเล็กตรอนวิ่งมาทางไหนอะไรยังไงนะครับก็สามารถที่จะแจ้งได้ครับเดี๋ยวผมอาจจะ deep dive อีก session หนึ่งให้ดูนะครับแต่สำหรับวันนี้เนี่ยก็มาอธิบายนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยก็คือว่าตัว BLS 1 ตัวนะครับสามารถที่จะ ปล่อยนะครับความถี่เข้าไปที่แบตเตอรี่ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับก็คือ สามารถปล่อยนะครับความถี่เข้าไปกับแบตเตอรี่ที่มีความจุนะครับรวมกันทั้งหมดเท่ากับ100 แอมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยรวมกันโทษครับรวมกันทั้งหมดเท่ากับ 1,000 แอมป์เพราะฉะนั้น 1,000 แอมป์เนี่ยนะครับก็เอาแบตเตอรี่ ความจุของคุณเนี่ยนะครับหาร 1,000 เข้าไปนะครับยกตัวอย่างเช่นแบตเตอรี่100 แอมป์ใช่ไหมครับก็เอา 1,000 ตั้งหารด้วย 100นะครับแบตเตอรี่100 แอมป์เพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับ 10 ลูกนะครับเพราะฉะนั้นคุณใช้ตัวนี้นะครับ10 ลูกแล้วก็ต่อค้างได้เลยเพราะว่าตัวนี้จะคอยปล่อยเป็น square wave นะครับไม่ใช่การ อัดนะครับตัว voltage สูงๆตรงนั้นเนี่ยจะทำให้แผ่นผ้าเนี่ยร่วงลงมาทำให้เกิด short cell ได้นะครับแล้วก็ในคราวหน้าครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวเพิ่มเติมนะครับว่า แบตเตอรี่นะครับที่มาทำสาวได้เนี่ยนะครับจะต้องไม่ short cell จะไม่ใช่แบตเตอรี่ที่เป็น open cell นะครับ ครับ ในวันนี้ผมก็ขอลาไปด้วยตัว ทำสาวแบตนะครับที่เป็นเทคโนโลยีจาก ฝั่งของอเมริกานะครับที่สามารถที่จะช่วยทำสาวได้ นะครับ ถึง 10 ลูกนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่ 100 แอมป์นะครับ หรือว่ามีความสามารถในการทำสาวสำหรับแบตเตอรี่ที่มีรวมกันแล้วเนี่ยเท่ากับ 1,000 แอมป์อาวนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ แล้วก็อย่าลืม นะครับที่จะ ติดต่อนะครับ หรือว่าถามคำถามดีๆเข้ามานะครับ ทีมงานพร้อมตอบอยู่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ